แคบอะ ตายอะไปมุมอื่นไหมตอนหัวหน้า
มุมข้างบนถ้างั้นก็มุมข้างบนได้อยู่
ไปไปมุมบนอ่ะที่ที่ที่มันอยู่ข้างบนต้องปีนปีนเชือกขึ้นไปตรงนั้นน่าจะได้เปรียบอ่ะเพราะมุมแคบๆมันปล่อยขี้ออกมารุมตีว่าเราตายห่า
ต้องลองต้องลองต้องลอง
โอ้ยขึ้นเครื่องแล้วเร็วขึ้นเครื่อง
เฮียครบตีแล้วไอ้เหี้ย
จริงๆก็รอ รอไอ้หงมีตีดูดเลือดอ่ะ ถ้ามันไม่ตีดูดเลือดโคตรลำบากเลยหง
Happy trails.
โอ้มึงค้าดาบ ฟันดูดเลือดอ่ะ
ออกจะได้
มันมีผมผมผมมีดาบดูดเลือดได้สี่เปอร์เซ็นต์ในการติดพี่
โอ้เล่นหกคนแม่งมัน จริงๆอย่าหลุดอีกนะ
โดนลมอ่ะ
ไม่หลุดอ่ะ พยายามอย่าตายพยายามเดินหาเพื่อน
ลมอ่ะ
ไอแมนอ่ะไอแมนสามสี่คนเดียวเลย
ทั้งวันอะวันนี้ทั้งวันอะยังไม่
ได้
เพิ่งแดกข้าวมาแป๊บเดียวไอ้เหี้ย
อ้าว ready ready ไอพี่
เหลือพี่ที่ต้องหาเปล่า
หกหกตัวมึงอ่ะที่อาวุธมึงพกอยู่มันคืออะไรวะที่ที่ปิดปิดประตูป่ะ
ครับ ที่ปิดประตู
ใช่ป่ะไอ้ที่ที่มึงพกอยู่ข้างๆ armor มึงอ่ะที่อยู่ทางซ้ายของดาบอะในรูปอ่ะ
อ่ามันคือ shock trap พี่
จำสำสำคัญไหมล่ะถ้าไม่สำคัญก็เอาเป็นเปลี่ยนเป็นกระปุกเลือดแทน ใช่ไม่ไม่ไม่หกไม่ใช่หมายถึงเปลี่ยนตอนจบอ่ะเปลี่ยนตอนสู้กับบอสอ่ะ
เปลี่ยนเป็น อ๋ออันไอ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  shock trap เนี่ยสมมุติว่าบอสมามันโดน shock trap ผมมันมันมันช็อตประมาณวิสองวิอะพี่ผมว่าก็โอเคอยู่นะ
แล้วมันหายไปไหมหรือว่าอยู่ยาว
มันมันเมื่อมันช็อตแล้วมันจะหายไปครับแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ผมสามารถกดกดโอเพื่อออกมาได้อะ
อ๋อโอเคโอเค งั้นถือว่าสำคัญ ไอเด็กพีมไปไหนวะ นี่หลุยพี่ต้าเขาสั่งกระเบื้องมาเหลือเยอะขนาดนั้นเลย เด็กพีเด็กเคียไม่ยอมกดสัตว์
Nightfall,
อ่าประจำ ที่
let's heed the wise words of Sun Tzu. He whose ranks are united in purpose will be victorious. Now, let's go get 'em.
อ้วนตัวแตก
Just a second! Reloading!
พี่พีพี่พีดูให้ผมหน่อยพี่พี อ่า
ข้างหน้าข้างหน้าเขายิงกันมันดีว่ะ
พี่พี
ตัวคอยอยู่ข้างบน
พี่พีไม่อยู่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยใครจะตายแล้วนินจา
พี่พี
นินจาจะล่วงแล้ว
That got messy.
เออกูก็จะล่วงแล้วเหมือนกัน โอ้อ้วนอ้วนมาอ้วนมา ยิงไฟลงพื้น เพื่อการคิว ขอบคุณครับหมอ
That's good.
มาแล้วมาแล้ว
Creepy.
zipline ขึ้น
มีใครซื้อกล่องกระสุนไหม
พี่วางถุงยาก่อน
ถังถังกระสุนอยู่ไหนเอ่ย
เผื่อไอ้หกมันยืนได้นานขึ้นตรงนี้
ขอถังกระสุนด้วยครับ
ตรงนี้นะหกเห็นใช่ปะ
โอ้เจอละ
อ่ะเห็นเห็นพี่
เออเผื่อแบบไม่กดหลอดไอ้หลอดฉีดยาหมด
สมมุติถังเอ้ยพี่ติงด้วยถังกระสุนถ้าโยนไปไม่มีคนเก็บอ่ะมันจะอยู่ยาว
อยู่ยาวอยู่ยาว
มันยังอยู่พี่มันยังอยู่
ไม่ใช่อยู่ยาว
โยนเลยโยนได้เลยโยนได้เลยโยนได้เลย
อยู่จนกว่าจะมีคนเก็บหมดอะพี่
ยังไงก็โยนโยน
แล้วก็เก็บไม่หมด
แล้วเราก็โยนทิ้งแม่งทุกทุกเกมเลย
แต่มันเปลืองตังค์ไงพี่มันต้องมันต้องมาเนตดีๆเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องซื้อปืนซื้อกระสุนด้วยไงพี่
เฮ้ยใครเก็บกดไว้เลย ใครเสร็จกดไวเลยนะจะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ
พี่วิงพี่วิงโทรมา เดี๋ยวออกก่อนครับสวัสดีครับ
I guess, huh?
เอาเอา มาพอดีเลย
Dead much?
ยิงกันมันอ่ะ โอ้ แมงมุมแมงมุม เฮ้ยแมงมุมมาไงวะ
Keep in touch.
เฮ้ย
You are a shame to the profession, sir!
reload ครับ reload
เรื่อยพี่บอม
มาเรื่อยเหรอเรื่อยเหรอ
ไปเรื่อย
That felt good. Money in my pocket.
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบเพื่อน
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอีนี่ขึ้น อีนี่เราขึ้นอี
Eyes open.
สร้างสร้าง
Everything you need, all in one place.
zipline ให้แล้ว
โอเคโอเค
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ โอ๊ย
เราขึ้น zipline มาแล้ว
อย่าลืมวางถุงกระสุนกันด้วยนะพี่เผื่อกระสุนไม่พอ
ไปเป็น
นี่นี่นี่จริงจริงมานี่มันกดกด
I wouldn't trust the structural integrity of this
zipline มา
ในถุง กระสุนหน่อย
place for a minute.
ทำ zipline ให้แล้ว
ไหนครับใครมีถุงกระสุนบ้างขอถุงกระสุนหน่อย
เนี่ยวางมีมีคนวางที่พื้นไปแล้วพี่สองถุง
โอเค เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวแล้ว
พี่จะไปใช้ ตอนจบนะเพราะว่าพี่ต้องใช้รีโมทเพื่อเปิดป้อมปืนอ่ะ ป้อมปืนช่วยได้เยอะอยู่ อ๋อจริงๆป้อมปืนเอาไว้เปิดตอนเจอพวกเพชรพาวดีกว่าไม่น่าเปิดเลยดีกว่า ใครใครเสร็จแล้วกดไวจริงกดไว
พี่บอมมาแล้วครับเรื่อยพี่บอม
เลื่อนมาก็แท็กเลยครับ
Sucks to be you.
ไหวไหมข้างหลังไหวไหมเรื่อยอ่ะ
Ooh, you are off to a good start.
ข้างหน้าไหว ไหม
ไหวพี่ไหวพี่บอมไหว
โอเคโอเค
เรียบร้อยเลือดแตกแล้ว
ไม่ตัวพี่บอม
มาอีกตัวมาอีกตัว
เดี๋ยวผมเคลียร์เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวเล็กนะพี่บอมเคลียร์ตัวใหญ่นะพี่ เดี๋ยวตัวเล็กมันเกะกะ
มีปัญหาพี่ยิงอันนี้ไปเรื่อย
ผมจะยิงแต่ตัวเล็กเพราะว่ามันจะมาเยอะพี่จะโฟกัสมันได้
Whatever happened, looks like they put up a fight.
แตกแตก
ๆแต่นะโอเคไป
แตก
ยัง
ไปอีกแล้วว่ะ
มีตัวมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ได้ไหมตัว ไปพาไปพาด้วย
แตกแตกแตกเลยแตกเลยแตก
แตกนะ สวย
ขโมยขโมยพี่ตายมาพี่ตายมาบอม
พี่ชายเหรอเอ้ย ใครก็ได้ช่วยยิงแม่งเดี๋ยวแม่งอยู่สูงเอ้ยเพชรพาวอ่ะเพชรพาว
ไปพากับเรื่อยนะสองตัว
แตกแล้วแตกแล้ว มามาอีกตัวนึงเลื่อนมาอีกตัวนึง เรื่อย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  สวยสวย จบแล้ว
ไปไปไหนวะรอบนี้
ตังมีอะไร อายโย อย่าอม
อยู่ที่เกะยา
อยู่ที่แก
เป็นเป็นไงบ้างพี่ตัง
เป็นยังไง
ลองเข้าไปได้อยู่
Such precision and ease of handling.
ขอถังกระสุนนะครับถังกระสุนอยู่ตรงไหนเอ่ย
ลืมถุงวางศูนย์กันด้วยนะพี่
ขอถุงกระสุนหน่อยครับ
Someone got a little sloppy.
เราใช้ตรงนี้
ไอ้ถุงกระสุนฮัลโหล
มีหลาย
โอเคละ
สกิปสกิปวายวายวายกดวาย มันจะอยู่บน
เดี๋ยวตาม
Yeah, let's keep that momentum.
มามามา
I'll take that in cash.
ใช่สเต็ปซิลติงเป็นเป็นตัวตัวดีอ่ะ
Creepy.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้แมงมุมไอ้สัตว์มาข้างหลังตุยตูดอะบอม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 โว้
Looking for me?
จะเป็นแผงซอย
ไปพาวหนึ่งตัว
เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยแตกเรื่อยแตก
เออ
ๆมีไม่มี
แต่ผมยิง
Is no
ผมเคลียร์ตัวเองให้
พี่พี่ซื้อรถไฟใหม่ มีด้วยเหรอ โอเค อันนั้นดีมากตังกินเลย นะ
เอาบนบอมเอาบนพี่ตายพี่ตาย
เลื่อยหนึ่งตัวครับเลื่อยสองตัว
Nice and clean.
เฮ้ยเลื่อยเลื่อยหนึ่งตัวเลื่อยหนึ่งตัวผิดเลื่อยหนึ่งตัว
Later, bitch.
แท็กแท็กเลยแท็กด้วยแท็กด้วย
กดกดแท็กยังไงพี่แมน
กดอ่าเล็งเล็งเล็งที่เล็งที่ตัวเราต้องการแท็กอะครับแล้วเอากด alternate ซ้าย เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มาแล้ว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  แข็งไปเวท
อ่ากดผิดเลือก
คอนมันอยู่คอนมันอยู่
เผลอกดอันติใช่ไหมมิวลั่น
โอ้ย
เผลอกดอันติแล้วนะ ไปพาว
เรื่อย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 
In for you.
บอกเลยว่าแม่งอ่ะไม่ได้เดินหรอก
แตกแล้วแตกแล้ว น้องมุม
<sighs> Okay, let's go.
เฮ้ยเฮียพี่ตายไปเหรอ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เรื่อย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 
แม่งมาเลย
แตกแตกแตกเรื่อยแตก
เรื่อยเข้าหลังครับ
โอเคโอเค สวยสวย ตายโอเค
ทำไมมันก็ยังดูตึงๆหน้าผากอยู่ <laughs> มันก็ไม่ได้ easy ขนาดนั้น เร็วขึ้น zipline เร็วขึ้น zipline
โลฟี่มาแล้ว
ครับผม
อันนี้อันนี้บอส บอสบอส บอสยังวะ
บอลแล้วบอลแล้ว
น่าจะน่าไม่ใช่อีกรอบเหรอพี่
wave อันนี้ wave ห้าบ้านนี้ wave ห้าเอง wave ห้าได้ยัง
รีวิวห้าเหรอ
ใน
Sure.
เออเออ
อย่างนี้ โอเคไปไป เก็บเก็บก่อนเก็บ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 ไปซื้อแล้วไปซื้อแล้ว
มีกระสุนไหม มีกระสุนไหม
มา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 นี่มาเลย
ก็ กระสุนหมดแล้ว
อ่ะ
ขอถังกระสุนหน่อย
ก็ถุงยาเหลือๆเนี่ยไม่มีใครไม่ไม่ไม่ถุงยาน่าจะเหลือเยอะอยู่
มีใครมีถังกระสุนไหมครับ
ตรงนี้จริงจริง เต็ม
ควิกแอมโม
นี่นี่เก็บเงิน แล้วไปซื้อเลย เออไป แต่แล้วแบบนี้โดนทิ้งโดนทิ้งแล้วโดนทิ้งแล้วโดนทิ้งแล้ว เร็ว กดไวกดไว
มีถังกระสุนเหลือไหมบอม
ทิ้งให้แล้วทิ้งให้แล้ว
ไหนใคร โอเค สวย
โอ้กระสุนสี่ฝั่ง เดี๋ยวทำไมตัวหกเดิน ผมนึกว่า หกหลุด
Everyone geared up and ready?
ครับ
มาแล้ว
It's all about the everyday little things, isn't it?
โอ้พี่หลุยโคตรโหด เลยมันลงมาตัว เดียวเหมือนพี่ยิงขีปนาวุธใส่มันเลย
ด้วยมา สองตัวเลยว่ะ
แท็กเลยแท็กเลย
อ่าต้องใช้ไปแล้วหนึ่ง
ไหวแล้วพี่
ยังยังหกมันมันยังข้ามมาไม่ได้ยังไม่ต้องมา แตกแตกไปแล้วหนึ่งโอ้ยเฮีย
แตกแล้วแตกแล้วแตกแตกหมดแล้ว
นี่คือปืนปืนแมนกับปืนฮิหลุยใช่ไหมเนี่ยเฮีย
ใช่ใช่
โอ้โหดูแรงชิบหายเลย
โอ้ยแม่งหนีผมอีก เออ
Good job, guys.
พี่จริงไหว ไหมไม่ไหวจะ
twenty-five percent eliminated.
สละออกไป ได้ไหมได้ไหมบอมบอมสกัดตรงนี้อยู่
มันไม่ฟันผมเลยอ่ะมันวิ่งไปหาแต่พี่อย่างเดียวเลยอะ
Bye.
แตกแตกแตก เฮ้ยอะไรวะ
ไปมา
แมงมุมแมงมุม
ตัวมาตัว
Toodles!
เฮ้ยมีเรื่อยป่ะครับเอาเรื่อยป่ะ
มาอีกตัวมาอีกตัว บอสอยู่บอสอยู่
ตายตายตาย
เรียก มาอีกตัวแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ตรงไหนแท็กเลยบอมแท็กเลย
Mark it!
ปาระเบิดไปสามเมตรแล้ว
เอา
You should see it now.
แท็กแท็กด้วยบอมแท็กด้วย
เออเออเออ
มีเรื่อยสองตัวข้างหลังครับเรื่อยสองตัวข้างหลัง
Ah, the simple
ด้วยสองตัว
อยู่
satisfaction of a good
แท็กไปครับแท็กไป
อยู่หกอยู่หกอยู่อยู่
right here.
โอ๊ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ถ้า
Think it.
เรื่อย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 อ่ะตายแล้วดีกว่า เรื่อยเรื่อยมาแล้ว
Follow the fresh
บ้านแม่งของเยอะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายเยอะเหลือเกิน กล่องกระสุนถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งเก็บนะจะได้มีมีไว้สู้กับบอส
บอสเราเปลี่ยนไปข้างบนไหมเหรอบอม
เออว่ะถ้าบอส
เฮ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เฮ้ยหลุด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  ไอหกสาหัสดีไอหกสาหัส
สวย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 
อยู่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อปืนสั้นมาด้วย
โอเค
Conquer.
ข้างบนนะเราย้ายไปข้างบนใช่ไหม
I'm seeing a lot of subpar workmanship here.
สรุป จะตรงไหนกัน ดี
ข้างบนนะหรือไง
ตรงนี้นะพี่ผมว่าไหว
ตรงนี้เหรอยังไงแล้วแต่
มีใครขาดเงิน
That was a breeze.
มีสองพัน
ขอตังค์หน่อยพี่ขอตังค์หน่อยครับ
อาจารย์
ใครเอา
Works for me.
ขอขอห้าร้อย
Extra
ขอสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบ
ขอพันขอพัน
Come and get it.
ขอสี่ร้อยขอสี่
I can put this to good use.
ร้อย
นี่ให้ให้หมดตัวแล้วไป
โอเค
สรุปจะกันตรงไหน แต่แต่ไม่อยากให้การตรงนี้อ่ะเพราะถ้าการตรงนี้มันเอางี้เราอยู่เราอยู่บนนั้นก่อน แล้วแผนแผนหนีคือให้เราลงไซลิงมา
ได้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 
งั้นไปกันข้างบนนะจะได้ใหญ่ๆเอาป่ะ
ไม่พี่บอมต้องตรงนี้พี่บอมไม่ต้องต้องต้องตรงนี้พี่บอมเพราะว่าเราเราเรา
งั้นขึ้นนะ
drop ถุงกระสุนกับถุงยาเยอะพี่ตรงนี้ไม่งั้นเราเสียฟรีพี่
ไม่หมายถึงถ้าเราถ้าเราสมมุติว่าเราแย่เราก็หนีลงไปตรงนั้นไหมหรือหรือยังไง
ไม่ผมว่าผมว่าเล่นเล่นตรงนี้ก่อนพี่แล้วค่อยค่อยหนีข้างบนพี่เพราะถุงกระสุนกับถุงยามันเยอะพี่มันมันเก็บมันมันวน loop ได้พี่ เชื่อผมว่าไหวพี่
พูดตั้งนานไอ้สัตว์
ไม่งั้นมันพี่จะเสียถุงกระสุนกับถุงถุงถุงยาฟรีพี่พี่อยู่นี้พี่ถ้าพี่เล่นเล่น step แบบกด Q แล้วฉีดยาแล้วก็วนเก็บถุงยามันเล่นได้พี่ เนี่ยถุงยามันตั้งสี่สี่สี่ห้าถุงเนี่ย
โอเคเตรียมพร้อมไม่ดีเลย
จริงๆเราก็ทิ้ง ไปเรื่อยๆทิ้งไปเรื่อยๆทิ้งไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้
มันไหวพี่ วนถุงเก็บกระสุนกับถุงเก็บยาเยอะมากถ้าวิ่งวิ่งมือไวกดกดแล้วไป หยิบเก็บฉีดอ่ะ
Remind me not to hire their contractor.
มันทันพี่
Did you all get what you needed?
โอ
เฮ้ยตัว้นี้
ย ควีน
มีตัวนี้มันดูโง่ นี่นี่ นี่
I pinged it.
อันนี้มา พวกเรามายืนออเดี๋ยวลุมสัตว์แม่งตรงนี้เลย ใช่ป่ะมันไม่
แท็กก็นะอย่าลืมแท็กก็นะ
เออช่วยช่วยกันแท็กนะ
แต่ต้องกดตัวไหนนะ
เฮ้ย
อันเดตอันเดต
มาแล้วมาแล้ว
Dropped a pin for you.
ตัวเนี้ยหมูสุดแล้ว
มันไปไหนละ
เฮ้ยกูแย่ว่ะ
ข้างหลังมัน เรียงแล้วพี่ โอ้โห
โอ้ยฮิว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 หน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ไอหกแย่ไอหกแย่
กระโดดกระโดดกระโดดแท็ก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 
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
แท็กแท็กแท็กรุดแท็กรุด
โดนไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อต โอ้โหโอ้โหนะครับ ไปไหนละ
ตัวนี้แม่งโคตร easy เลยว่ะ เฮ้ย
เอ้ยล้ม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 ใครล้มอ่ะ
ไปลบ
โอ้ยผมล้มผมล้ม
ผมผมล้มผมล้ม
ไปอยู่ตรงนี้
ผมล้มผมล้ม บอมบอมบอม บอมข้างหลัง
โหฝากเคลียร์ฝากหกฝากเคลียร์ตัวตัวเล็กให้หน่อยทุกคนเคลียร์ตัวเล็กให้หน่อย
บอมข้างหลัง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 
โอ้โหจะตายจะตาย
กำลังไปเว้ยกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หมดแล้วพี่ตัวเล็ก
กูร่วงกูร่วงกูร่วง
เฮ้ยพี่บอมล้ม
นี่
โอ้โห
Someone turn down the thermostat.
หลับผมหลับผมหลับแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบอยู่หรือ
ผมหลับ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 เออหลับ
มีขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบนไหมหรือไง
เอาไอ้หกตายไอ้เหี้ย
ขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบนไหม
หายที่หายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไหวยังไหว
หาย
ไหวพี่
ชิบหาย หายแล้วครับ
ไหวไหวไหวก็ก่อกลุ่มกันไว้ก่อกลุ่มกันไว้อย่ากระจายเยอะผมอยู่ไม่ทัน
Hey, not to bother anybody, but I'm kind of bleeding out here.
เออ
I'm reloading!
ยาก่อนแล้วไอ้เหี้ย
มันไปไหนมันไปไหน แท็กแท็ก
โอ้ย ทีเดียวล่วงเลยว่ะกูล้มกูล้ม
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ฝากเก็บลูกกระจอกด้วยเก็บลูกกระจอกด้วย
เฮ้ยกูล้มกูล้มเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันจะแดกกูแล้วมันแดกกูแล้วแดกกูแล้ว
เราต้องเริ่มวิ่งยิงแล้วว่าอยู่มุมเดี๋ยวนะ
ผมกลางสีให้ผมกลางสีให้
ตายด้วย
ตายกันหมดเลยเหรอเอาไอ้วิ่งไว้วิ่งไว้
เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวไหวไหวไหวผมชุบพี่กินก่อนผมชุบพี่กินก่อน
ตรงนี้มันแคบไปนะเว้ยเสียเปรียบนะ นั่นไงเฮียกูล่วงแล้ว มันแคบไปเว้ยเดี๋ยวนะ โอ๊ย แล้วแม่งก็จะแดกกูแล้วมันยืนมองหน้ากู โอ๊ย
ขอกูล้มแทนเลย
เรียบร้อย
Ooh, not.
มันมันมันแคบไปว่ะตรงเนี้ยเชื่อพี่เลย ถ้าเกิดเป็นบอสอ่ะน่าแคบไปหน่อย
ไม่ใช่พี่เมื่อกี้มันมันก็โยกไปโยกไปมาได้พี่แต่ว่ามันแรงที่มันทีเดียวมันล้มเลย เมื่อกี้ทุกคนจุกวนวนได้มันมีที่ขึ้น